สวัสดีค่ะ วันนี้แอนมีอะไรดีๆ มาแชร์ทุกคนอีกแล้วนะคะ แต่ที่จะแชร์ต่อไปนี้คือแบบทุกคนจะต้องกินกันอยู่แล้วนะ กินกันทุกวัน กินกันทั้งครอบครัวค่ะ ทุกบ้านจะต้องกินกับข้าวนึ่งนั่นเอง แต่ตัวนี้เป็นข้าวนึ่งตราอยู่สุขนะคะ ทำไมต้องเป็นข้าวนึ่งอยู่สุขล่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาแบบคัดสรรอย่างดีเลยนะคะ กรรมวิธีการผลิตคือให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยได้วิตามินแบบสูงสุดกันไปเลยจากธรรมชาตินะ ตัวนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ การแช่ การนึ่งนะ รวมไปถึงการอบแห้งทุกอย่างค่ะ เขาแบบคัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็ตัวเมล็ดข้าวนะคะ ดูค่ะ โอ้โห เมล็ดข้าวสวยมากๆนะ หุงขึ้นหม้อค่ะ วิตามิน E วิตามิน B สูงด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่าน้ำตาลต่ำนะคะ คนที่เป็นเบาหวานความดันแอนแนะนำเลยค่ะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็พวกลดค่าน้ำตาลอะไรแบบเนี้ย คือดีมากๆนะคะ วิตามินจากธรรมชาติแท้ๆ อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงแนะนำเลยนะคะ กินกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ กับข้าวนึ่งตราอยู่สุขค่ะ